ไอ้เหี้ยยิวไปไหนวะ
มันบอกมันจะมาไม่เหรอ
ไฟหมดแล้วเพื่อน
จุดดิ
คุยอะไร
ไปน่ะ
โอ้ยไอ้สัตว์
อย่ากวนตีน
ห้าวห้าวมากเลย
มันเลือกคุยอะไรคุยอะไร
ควยอะไรอ่ะ
พูดไปคุยอะไรอ่ะ
อะไรกับเพื่อนไอ้ยิวไอ้ยิวมาดูนี่มาดูพื้นหลัง
อ้าวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมีด่านตำรวจด้วยไอ้สัตว์ไหนวะ
เป็นผมปะวะ เป็นลงไปนะ
ตรงไหนวะ หน้าวัดเหรอ
กู
นี่มาดูนี่
ไปแค่แพร่กษา
เหรอ
ขับรถมาโคตรเหนื่อยไอ้เหี้ยไม่มีใครไปรับไอ้เหี้ยนี่ก็
มึงมึงขับมาเหนื่อยหรือมึงปั่นมา มึงขับหรือมึงปั่นมา
เออ
ให้มึงไงไอสัตว์ขับมอไซค์เหนื่อยไอสัตว์
กวนตีนเนี่ย ใครทำวะเนี่ย
พูดมายังก็ปั่นจักรยานมา
ไอสัตว์
ขนแม่งเข้าหัว
ไอ้เหี้ย
กูเอาขึ้น
ดาว ขนแม่งเข้าหัวดาวไอ้สัตว์เสียวเลย
แม่งน่าเบื่อ คันกูคันหลังว่ะเกาหลังให้หน่อยเถอะกูขอ
ก็ให้ใส่เล็บยาวอ่ะ
ไอแบมเล็บยาวเกาให้กูหน่อย
คันหลังเหรอ เฮ้ย
ไอสัตว์ไอ้เหี้ยนี่
ไม่ใช่ก้ม
เฮ้ย
ก้มก้ม
กูว่าแม่งเล่นกูแน่เลย
เนี่ยมึงมึงเข้าไปดูดีมันจะมีหลายรูปกล้องมาแป๊บนึงให้มาร์คเราอยู่
ว่าหาเรื่อง
ไอสัตว์ดิเออ
รู้สึกขนลุกแปลกๆ
เออเสียวเลย
อาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้กูจริงๆนะเนี่ยขนลุกจริงนะน่ะหนาวหนาว
พลังงานบางอย่างเลย เราจะมาดูกันว่า จะน่ากลัว แค่ไหน
เฮียแบม
ฮะ
ทำเฮียอะไรอะ
กูมาดูโทรศัพท์ไอเคน
ได้กลิ่นอะไรแปลกๆนะอะไร
กลิ่นเหมือนมึงไหมเนี่ยแหละ
อะไรไม่ไหม้เนี่ย
เฮ้ยเย็ดแม่รูปนี้แม่งโคตรเจ๋งอ่ะ ของอะไรวะเวียโซวะเนี่ย
คันหลัง
คันหลัง
คันหลังคันหลังเหรอคันหลังเหรอคันหลังเหรอ
โอ้ย ไม่ขวางกูเลย
เหี้ยเสื้อดำเลย